อุปกรณ์ให้น้ำในการเลี้ยงไก่กระทงนะครับมันก็จะมีอยู่2รูปแบบก็คือระบบ manual ก็คือเติมน้ำด้วยมือนะครับก็อาจจะเป็นในเรื่องของกระปุกน้ำนะครับแต่นี้นี่ปัจจุบันถ้าเกิดเราเลี้ยงไก่กระทงเนี่ยเขาไม่ค่อยใช้แล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันสิ้นเปลืองเวลา นะครับแล้วก็เราจะเป็นต้องคำนวณปริมาณน้ำที่เราจะต้องให้นะครับเพราะฉะนั้นการเลี้ยงไก่กระทงที่เป็นแบบการค้าในปัจจุบันเขามักจะเปลี่ยนมาเป็นการให้น้ำแบบอัตโนมัติ ซึ่งระบบการให้น้ำแบบอัตโนมัติเนี่ยนะมันแบ่งเป็น2ระบบหลักๆเลยนะครับก็คือระบบเปิด ระบบเปิดก็คือเป็นรางน้ำอัตโนมัติเป็นถังน้ำอัตโนมัติหรือเป็นแบบถ้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็คือน้ำจะต้องสัมผัสกับอากาศก่อนที่ไก่จะกิน นะครับแล้วที่เราใช้กันณปัจจุบันก็คือเป็นแบบถังอัตโนมัติ ลักษณะอย่างนี้นะครับที่เป็นแบบถังอัตโนมัติซึ่งลักษณะรูปแบบ มันมีอยู่หลากหลาย นะครับ อุปกรณ์ให้น้ำชนิดที่2ก็คืออุปกรณ์ให้น้ำแบบปิด นะครับน้ำจะไม่สัมผัสกับอากาศเลยจนกว่าไก่จะไปจิกหัวนิปเปิลหรือว่าจิกจุ๊บน้ำแล้วก็น้ำจะไหลออกมาน้ำจะสัมผัสกับอากาศแป๊บเดียวแล้วก็จะไหลสู่คอไก่ได้เลยหรือว่าเข้าในปากไก่ได้เลยนะครับซึ่งปัจจุบันที่เขาใช้กันอยู่ก็คือเป็นแบบนิปเปิล นะครับนิปเปิลหรือว่าหัวชุบน้ำนะครับมันก็จะมีอยู่หลากหลายขนาดหลากหลายรูปแบบหลากหลายโมเดล ซึ่งแต่ละขนาดแต่ละโมเดลนะครับ มันก็จะมีอัตราส่วนในการเลี้ยงไก่ที่แตกต่างกัน นะครับเนื่องจากว่าแต่ละขนาดเนี่ยมันจะมีอัตราการไหลของน้ำที่แตกต่างกัน นะครับจริงๆมันมีแบบ high flow rate กับ low flow rate อัตราการไหลของน้ำมากอัตราการไหลของน้ำน้อยนะครับสัดส่วนในการเลี้ยงไก่ก็จะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราจะใช้เนี่ยนะครับ เราจะใช้ขนาดไหนเราจะใช้แบบไหนเราต้องดูนะครับเราต้องดูสเปคนะครับ แล้วก็การติดตั้งความสูงของนิปเปิลโดยปกตินะครับเราจะต้องติดตั้งความสูงให้เหมาะสม มันจะทำให้ไก่ได้ดื่มน้ำได้ดีที่สุดนะครับ ในไก่อายุ 1-7 วันแรก ก็คือพูดง่ายก็คือเราเอาลูกไก่มาลงใหม่ๆเนี่ยนะครับ ระดับความสูงของนิปเปิลมันจะต้องอยู่ในระดับของตาไก่ คุณลองดูนะครับคุณลองสังเกตดูว่าไก่ยืนปกติมันจะอยู่ในระดับตาไก่เพราะนั้นมันจะสูงมากก็ไม่ได้ ทำไมก็แม่มันสูงมาก ลูกไก่เล็กมันกำลังเรียนรู้มันมองไม่เห็นนะครับเพราะนั้นถ้าอยู่ในระดับตาไก่มันอาจจะมองเห็นแล้วมันก็เดินเดินเข้าไปแล้วมันก็จะจิก แล้วก็การปรับแรงดันของน้ำภายในท่อเนี่ยจะต้องต่ำ เพื่อให้มีน้ำมาเคลือบอยู่บริเวณ หัวนิปเปิล แล้วไก่มันจะเห็นอะไรที่มันวาวๆมันก็จะไปจิกพอมันมีหยดน้ำลงมาเพราะนั้นการปรับแรงดันภายในท่อตรงนี้ผู้เลี้ยงจะต้องดูนะครับถ้าเกิดว่าแรงดันภายในท่อต่ำเกินไปน้ำก็จะไหลไม่หยุด ถ้าเกิดแรงดันในท่อสูง นะครับสูงเกินไป น้ำก็จะไม่ไหล แล้วไก่จะต้องใช้แรงมากในการจิกหัวนิปเปิลแล้วเวลาน้ำไหลออกมามันจะไหลแรง เพราะฉะนั้นระดับแรงดันของน้ำภายในท่อเนี่ยจะต้องเหมาะสม นะครับทีนี้พอไก่อายุมากขึ้นนะครับอายุ7วันขึ้นไปเนี่ยนะครับระดับความสูงของนิปเปิลจะต้องอยู่ให้สูงกว่าหัวไก่ในลักษณะที่เวลาไก่ยืนจิกนิปเปิลแล้วมันจะเงยหน้าขึ้นไป นะครับอันนั้นคือความสูงของนิปเปิลที่มันเหมาะที่สุดก็คือลักษณะอย่างนี้นะครับ ไก่จิก เงยหน้าจิกน้ำก็จะไหลลงมาพอน้ำไหลลงมาเนี่ยมันจะไหลเข้าปาก พอดีเลยนะครับ